สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวมุทาสินีช่วยวงญาติกศน.อำเภอเปือยน้อยเสนอ1กศน.ตำบล1หลักสูตรอาชีพการแปรรูปกล้วยฉาบสมุนไพรค่ะสวัสดีคุณแม่เสน่ห์นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะซึ่งการทำแปรรูปกล้วยของเรานะคะ
จ้ะ
ก็จะมีขั้นตอนและวิธีการทำนะคะ ซึ่งวันนี้จะให้คุณแม่เสน่ห์เป็นคนให้ความรู้ เกี่ยวกับขั้นตอนและวิธีการทำนะคะซึ่งขั้นตอนแรกเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างคะคุณแม่คะ
ขั้นตอนแรกเราก็เอากล้วยมาค่ะ กล้วยมากล้วยน้ำว้านะคะ
ค่ะ
เอามาแล้วก็มาตัด แล้วก็เราก็มา แช่น้ำเกลือ แล้วเราก็มาขีดแล้วก็แช่น้ำเกลือ
ค่ะ
แล้ว
ต้องกรีดก่อนแช่น้ำเกลือหรือว่ากรีด
ถ้า กรีดก่อนแล้วเขาเอาลงน้ำเกลือ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าใส่น้ำเกลือมันจะทำให้มือเรามันไม่มันว่าแหละ
ค่ะ
<laughs> คือมือ
แล้วก็ให้ยางที่อยู่กล้วยออกใช่ไหมคะ
จ้า จ้าแล้วกล้วยก็จะเป็นสีสวยกล้วยจะไม่สีดำ
อ๋อค่ะแล้วก็ลดการช้ำ
ค่ะแล้วก็เอามาแกะอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ค่อยๆแกะออกนะคะ
ค่อยๆแกะออกค่ะถ้าแกะแห้งมันก็เป็นรอยค่ะ
ค่ะ
มันก็ค่อยเฮ็ดให้มัน
กล้วยนี้เราต้องใช้กล้วยที่เป็นกล้วยดิบใช่ไหมคะคุณแม่คะ
กล้วยดิบแก่จัดค่ะกล้วยแก่จัดกล้วยกำลังสิสุกแล้วค่ะถ้ากล้วยบ่แก่มันก็รสชาติมันก็บ่ดี
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
รสชาติมันก็บ่มันบ่หวาน
อ๋อค่ะ
เราต้องเอากล้วยแก่จัดค่ะ
กล้วยดิบและต้องเป็นกล้วยที่แก่จัดด้วยนะคะ
แล้วนำว่าพร้อมค่ะ
กล้วยน้ำว้าด้วยนะคะ
จ้าแล้วก็
ต้องเป็นกล้วยน้ำว้าที่ดิบและแก่จัด
จ้า
เท่านั้น
จ้าแล้วเราก็เอามา ใส่น้ำเกลือแล้วก็กรีดลงน้ำเกลือแล้วก็มาแกะออกแล้วก็มาเป็นนี้แล้วก็มาฝานมาสไลด์ค่ะ
ค่ะ
นี่เครื่องสไลด์ค่ะ
อ๋อแล้ว พอแกะเสร็จแล้วก็จะได้แบบกล้วยแบบนี้นะคะลักษณะแบบนี้เลยค่ะ
เนี่ยได้แบบนี้ละค่ะ ค่ะ
แบบนี้เลยนะคะ
ค่ะแล้วก็เอามา
แล้วก็ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่สองก็คือนำมาสไลด์ใช่ไหมคะ
ค่ะมาสไลด์ค่ะ
ค่ะ
สไลด์เราก็ต้องให้มันพอดีค่ะถ้ามันบาง
ค่ะ
มากมันก็จะแตกถ้ามันหนามากมันก็จะไม่กรอบ
ค่ะ
เราก็ต้องปรับเครื่องให้มันพอดีค่ะให้มันพอดี
ปรับเครื่องใช่ไหมคะ อ๋อเครื่องอันตัวนี้เราสามารถปรับได้ใช่ไหมคะ
ปรับได้ค่ะปรับ
ค่ะ
ให้มันเล็กให้มันบางให้มันหนาก็ได้แต่ถ้ามันหนามันก็ไม่ดี
ค่ะ
ค่ะเราต้องให้มันพอดีแบบว่าเรา
ค่ะ
เวลาม้วนมันจะไม่แข็งเกินไปให้มันม้วนได้ค่ะ
ค่ะอ๋อค่ะ
ค่ะอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ มาสไลด์เนาะ
ค่ะคุณแม่สไลด์ให้ดูนะ ก็จะทำการสไลด์นะคะ
ค่ะ
สไลด์บางๆนะคะให้กล้วยมีแบบ
ค่ะ
จะได้แบบ กล้วยแบบบางๆแบบนี้เลยนะคะ
ค่ะ
แบบนี้เลยบาง
ค่ะ
ค่ะแล้วเราก็จะมาขั้นตอนที่3นะคะใช่ไหมคะคุณแม่ก็จะเป็นการม้วนกล้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ม้วนแบบว่าเฮาให้มันมียางค่ะบ่มียางมันก็ม้วนบ่ติดค่ะ
ค่ะ คุณแม่เมื่อกี้ไฟอ่อนๆใช่ไหมคะก็จะเร่งไฟ
ค่ะ ค่ะ
ให้แรงขึ้นนะคะแล้วก็ นำกล้วยที่ม้วนแล้วมาทอดนะคะ
เอามาลงกระทะจังซี่ล่ะค่ะเราก็ต้องคนเรื่อยๆจังซี่
ค่ะ แล้วก็ต้องคนตลอดนะคะ
เพราะว่าถ้าเราบ่คนตลอดมันก็บ่สุกเสมอแต่อยู่มันก็คือมันทันสุก
คือดูจากน้ำมันหรือดูจากกล้วยคะคุณแม่คะ
จากกล้วยถ้ามันเซาเดือดถ้ามันอันนี้แล้ว
อ๋อ ถ้ากล้วยไม่เดือดแสดงว่ากล้วยสุกได้ที่แล้ว
จ้า นี่
ก็นำขึ้นมาพัก
จ้า
ค่ะขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการคลุกนะคะส่วนผสมก็จะมีน้ำเปล่า เกลือ พริกอะไรนะคะแม่พริกไทยใช่ไหมคะพริกไทย น้ำตาลทรายนะคะ
เกลือ
ก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คลุกไปจนได้ที่ประมาณ 15-20 นาทีนะคะ ค่ะสำหรับขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือการแพคเกจจิ้งนะคะก็คือบรรจุภัณฑ์นั่นเองค่ะ เมื่อพักกล้วยให้เย็นแล้วเราก็จะมาบรรจุใส่ซองนะคะ อันนี้คือ แพคเกจจิ้งที่เราบรรจุภัณฑ์เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะใส่ซองซิปล็อกแบบนี้ค่ะ
กศน.ตำบลวังม่วง จัดกลุ่มสนใจการทำขนมกะหรี่ปั๊บและบรรจุภัณฑ์ ณ บ้านห้วยแร่หมู่ที่ 3 ตำบลวังม่วง อำเภอเปือยน้อย จังหวัดขอนแก่น เพื่อให้ประชาชนและผู้ร่วมโครงการได้พัฒนาอาชีพ มีความสามารถในการประกอบอาชีพ เป็นรายได้หลักและรายได้เสริมจากการทำขนมกะหรี่ปั๊บ โดยมีนางสาวรัศมีทองลีเป็นวิทยากรจำนวน 27 ชั่วโมง ซึ่งวิทยากร บรรยายกระบวนการขั้นตอน สาธิตวิธีการทำ และให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง สามารถทำเป็นอาชีพหลักและอาชีพเสริมจนเกิดรายได้เพิ่มมากขึ้น กศน.ตำบลวังม่วงขอขอบคุณค่ะ